กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
จบข่าวแล้วติดตามชมละครเรื่องมหาหินกันต่อเลยนะครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ สาธุธรรมรุจีราชา การปกครองที่ชอบธรรมย่อมสำเร็จประโยชน์
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศงานประจำปีซานตาคลอสนะครับจัดขึ้นที่นครนิวยอร์กในสหรัฐครับโดยมีประชาชนแต่งกายด้วยชุดซานตาคลอสรวมทั้งกวางเรนเดียร์รวมเดินไปตามท้องถนนท่ามกลางหิมะที่โปรยปลายลงมาครับ
ค่ะซึ่งเดิมทีนะคะผู้เข้าร่วมงานนี้มักจะเป็นกลุ่มนักเที่ยวที่ตระเวนไปตามร้านต่างๆแต่ว่าปีนี้ค่ะผู้เข้าร่วมงานระบุเลยว่าพวกเขาต้องการร่วมสนุกโดยไม่จำเป็นต้องดื่มสุราลากันด้วยภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ